สวัสดีค่ะ วันนี้ครูน่ารักจะมาแชร์วิธีการกำหนดเวลาในการทำข้อสอบออนไลน์ โดยไม่ต้องเขียนโค้ดให้ยุ่งยากเลยค่ะ การกำหนดเวลาในการทำข้อสอบออนไลน์นี้ ครูน่ารักจะใช้ส่วนเสริมของ Google Form ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำกันนั้น ฝากเพื่อนครูทุกคนช่วยกดไลค์และกดสั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้ครูน่ารักด้วยนะคะ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ สิ่งที่คุณครูจะต้องมีนะคะก็คือข้อสอบที่เป็น Google Form ถ้าใครยังไม่เคยทำสามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ของครูน่ารักได้นะคะ ทีนี้สิ่งที่เรามีก็คือข้อสอบอ่ามีการกำหนดให้นักเรียนระบุตัวตนนะคะ โดยกำหนดห้องเรียน ชื่อนามสกุล เลขที่ แล้วแบ่งส่วนนะคะ โดยใช้ตัวเพิ่มส่วนตัวนี้นะคะ แบ่งส่วนเริ่มทำข้อสอบออนไลน์ ในที่นี้ครูน่ารักจะมีข้อสอบทั้งหมด สิบ ข้อ ข้อสอบทั้งหมดนี้ครูน่ารักได้ทำการคลิกจำเป็นนะคะ ทุกคนจะต้องตอบใส่เฉลยคำตอบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เบสิกพื้นฐานสำหรับการสร้างข้อสอบออนไลน์โดยใช้ Google Form นะคะ ทีนี้เราจะมาทำการกำหนดเวลาในการทำข้อสอบออนไลน์กัน โดยปกติแล้วถ้าข้อสอบของเราไม่ต้องการที่จะรับคำตอบจากนักเรียนแล้วนะคะ เราสามารถมาที่เมนูการตอบกลับตรงนี้นะคะอ่ะอันนี้คือเราเปิดรับคำตอบอยู่นะคะ เราสามารถดูตรงนี้ได้นะคะ จะมีปุ่มให้เปิดและปิดรับคำตอบอยู่ตรงนี้ ถ้าเรายังเปิดรับคำตอบอยู่นะคะ ข้อสอบก็ยังสามารถที่จะทำงานได้ ผู้ตอบสามารถเข้ามาตอบได้ แต่เมื่อเราปิดรับคำตอบ ผู้ใช้ที่เข้ามาทำแบบทดสอบนะคะ ก็จะพบว่าแบบฟอร์มนี้นะคะ ไม่ไม่รับคำตอบแล้ว ทีนี้ลักษณะนี้เป็นลักษณะที่เราจะต้องเข้ามาปิดแบบทดสอบนี้นะคะ แต่วันนี้ครูน่ารักจะพาทุกคนไปทำแบบทดสอบที่เราสามารถเปิดและปิดรับคำตอบได้โดยอัตโนมัติ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือดาวน์โหลดส่วนเสริม ให้เราไปที่จุดสามจุดตรงนี้นะคะ ที่ชื่อว่าเพิ่มเติมตรงนี้ คลิกนะคะ แล้วเลือกเมนูที่ชื่อว่าส่วนเสริมค่ะ จากนั้นให้ทำการค้นหาแอปนะคะ ที่ชื่อว่า Control Accepting Response นะคะ พิมพ์เลยค่ะ Control อ่า แอปนี้เลยนะคะ Control Accepting Response คลิกเลือกนะคะ ตัวนี้ค่ะที่เป็นรูปนาฬิกานะคะ Start กับ Stop ตรงนี้เลยนะคะ ให้คลิกเลือกเลยค่ะ มันจะมีปุ่มให้เราติดตั้งนะคะ ให้เราคลิกติดตั้งเลยค่ะ คลิกต่อไปเลย เลือกบัญชีนะคะ ทำการเลือกบัญชี Google ของเรานะคะ อันนี้ก็ต้องการเข้าถึงบัญชี Google ของคุณนะคะ เราก็ต้องกดอนุญาต กดอนุญาตนะคะ เรียบร้อยนะคะ ติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อย แล้วก็กดเสร็จสิ้น จากนั้นกดกากบาทปิดไปนะคะ เมื่อเราดาวน์โหลดส่วนเสริมมาแล้วนะคะ โปรแกรมจะเพิ่มเมนูส่วนเสริมขึ้นมาให้เรานะคะ บริเวณนี้ที่เป็นรูปจิ๊กซอว์นะคะ ให้เราคลิกไปที่ส่วนเสริมนะคะ
Control accepting responses
ไปที่เมนูตั้งค่าและข้อมูล จะขึ้นหน้าของการตั้งค่า มาดูที่เมนู Basic ค่ะ เมนู Basic นะคะ ตรงนี้เราสามารถกำหนดวันที่ในการที่จะเริ่มทำแบบทดสอบได้ ตรงส่วนนี้เราสามารถลิมิตจำนวนของผู้ที่จะเข้ามาทำแบบทดสอบได้ตรงนี้นะคะ ถ้าจำนวนครบแล้วนะคะ แบบทดสอบก็จะปิดรับคำตอบนะคะ ตรงนี้คือวันที่ในการปิดรับคำตอบนะคะ แล้วก็เวลาแล้วก็นาทีนะคะ ในการปิดรับคำตอบ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะคะ ตอนนี้เราได้เปิดเปิดรับคำตอบแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มทำแบบทดสอบเลยนะคะ จากนั้นเราจะทำการปิดรับนะคะคำตอบนะคะ วันที่วันนี้นะคะ วันที่ สิบสาม นะ ดูจากปฏิทินตรงนี้นะคะ สิบสาม เดือนแปด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ให้ปิดรับคำตอบนะคะ ห้าโมง ห้าสิบสอง นาที ห้าสิบสาม ละกันนะคะ อันนี้ก็คือเราสามารถกำหนดวันที่แล้วก็เวลาในการปิดรับคำตอบได้นะคะ ดูบริเวณนี้นะคะ ให้เป็น Time Zone ของเอเชียนะคะ แล้วก็กด Save อ่า กดเซฟเรียบร้อยนะคะ คลิก back เลยนะคะ กดปิดไป ตอนนี้เราเปิดรับคำตอบอยู่นะคะ เดี๋ยวเวลา ห้าโมงห้าสิบสามนาทีนะคะ ระบบก็จะทำการปิดรับคำตอบให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวเรารอเวลาดูนะคะ เรียบร้อยนะคะ ภายในเวลา ห้าโมงห้าสิบสามนาทีนะคะ ที่เราได้ทำการตั้งค่าไว้นะคะ ระบบก็จะทำการปิดรับคำตอบเรียบร้อยนะคะอืมอันนี้คือสิ่งที่เราได้ทำการตั้งค่าไว้นะคะอ่าทีนี้อ่าในที่นี้เราก็กลับมานะคะ โปรแกรมส่วนเสริมของเราค่ะ ตั้งค่าและข้อมูล ตอนนี้ข้อสอบของเรานะคะทำการปิดรับคำตอบไปเรียบร้อยนะคะ เราจะลองทดลองนะคะ เปิดรับคำตอบ เป็นวันนี้นะคะ หกโมง หกโมงนะคะ หกโมง แล้วก็ตั้งค่าลิมิตนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาทำแบบทดสอบนะคะ สมมติเอาเป็น สาม คน ปิดรับคำตอบ วันนี้นะคะ หกโมงเป็น หกโมงยี่สิบ ก็ได้นะคะวันนี้ เดี๋ยวเราจะทดสอบตัวที่เปิดแบบเปิดแบบทดสอบเรานะคะ ก็คือวันที่ที่เราตั้งแล้วก็เวลาที่เราตั้งนะคะ ทีนี้เราสามารถแสดงข้อความนะคะ ที่จะโชว์ขึ้นมาเวลาที่เข้ามาทำแบบทดสอบได้
จากนั้นไปที่เมนู Other นะคะ
อ่าทีนี้เราสามารถตั้งค่านะคะ ข้อความที่จะโชว์ให้ผู้ใช้หรือว่าผู้ที่มาทำแบบทดสอบ ตอนนี้เราสามารถเริ่มเข้ามาทำแบบทดสอบได้เวลาเท่าไหร่นะคะ เริ่มทำแบบทดสอบได้เวลา เวลาที่เราตั้งไว้ก็คือ เอ่อ หกโมงนะคะ หกโมง สิบแปด นาฬิกานะคะ และนี้คือข้อความหลังจากที่ปิดรับแบบทดสอบแล้วนะคะ ระบบปิดรับ หรือบอกว่าแบบฟอร์มนี้ ปิดรับ คำตอบแล้ว อันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นข้อความก่อนที่จะเริ่มทำแบบทดสอบนะคะ เราจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ทีนี้กด เซฟ นะคะ เรียบร้อย กด back นะคะ กด เซฟ กด back นะคะ กดปิดไปนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูนะคะ ถึงเวลา หกโมง แบบทดสอบนี้จะต้อง เปิดนะคะ เปิดรับคำตอบ อ่า โอเค ตอนนี้เมื่อถึงเวลานะคะ ภายในเวลา หกโมงเนี่ย อ่า โปรแกรมก็จะทำการเปิดรับคำตอบนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาลองทดสอบนะคะว่า มันสามารถ จำกัดจำนวนคนได้จริงไหมนะคะ อ่า เมื่อกี้เราจำ จำกัดจำนวนคนไป สาม คนสำหรับการตอบแบบทดสอบอันนี้นะคะ ตอนนี้เราตอบไปแล้ว หนึ่ง คนนะคะ เดี๋ยวเราตอบเพิ่มให้ครบ สาม คน โอเคนะคะ อันนี้คือคนที่สามแล้วนะคะ ที่จะทำการส่งคำตอบ ตอนนี้แบบฟอร์มของเราเนี่ยมีการตอบกลับ สอง คน ซึ่งแบบฟอร์มยังเปิดรับคำตอบอยู่นะคะ ถ้ากดไปอีกคนนึง มันจะต้องทำการ ปิดรับคำตอบนะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะคะ กดส่งปุ๊บ กลับมา อ่า เนี่ยแบบฟอร์มก็จะไม่เปิดรับคำตอบแล้วนะคะ ถ้าเราลองดูคลิก ดูนะคะ ก็ จะขึ้นข้อความมาว่าแบบฟอร์มนี้ปิดรับคำตอบแล้ว อันนี้คือข้อความที่เราได้ทำการตั้งค่าไว้นะคะ อันนี้เราสามารถนำวิธีการนี้นะคะ ในการที่จะไป สร้างแบบทดสอบที่มีการกำหนดเวลาให้กับนักเรียนในการเข้าแล้วก็ปิดรับคำตอบนะคะ หรือแม้แต่ กำหนดจำนวนนะคะสำหรับนักเรียนที่จะเข้ามาทำ แบบทดสอบนี้ได้นะคะ โดยใช้ส่วนเสริมที่ชื่อว่า Control Accepting Response ค่ะ สำหรับวันนี้ถ้ามี ข้อสงสัยหรือต้องการจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ก็สามารถพิมพ์ลงมาด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ